เปิดคำตอบใบเฟิร์นหลังคบนายไม่นานเปลี่ยนไปไม่มีแม้เวลาให้ คลั่งรักเว่อร์ๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักสุดฮอตที่ขยับสถานะจากคู่จิ้นสู่คู่จริงใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์และนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ หลังเปิดตัวคบเป็นแฟนกันก็มีโมเมนต์หวานให้ได้เห็นกันตลอด อย่างล่าสุดเพิ่งควงแขนกันไปทำงานที่สิงคโปร์กันมาเนื่องจากตารางทั้งคู่ค่อนข้างแน่นแทบไม่มีเวลาสวีทกัน2ต่อ2จนมีข่าวเมาส์กันต่อว่าฝ่ายชายงอน เรื่องนี้สาวใบเฟิร์นตอบชัดเจนว่านายไม่ได้งอนมันเป็นแค่มุกขำๆ เขาบอกไม่ได้เป็นคนขี้งอนขนาดนั้น แต่ก็มีบางคนไม่ชอบให้ไปเที่ยวที่ต่างประเทศนานๆ และที่ไม่ได้ชวนกันไปไหนด้วยกันเพราะฝ่ายชายทำงานถ่ายละครทุกวัน เช่นเดียวกันกับสาวใบเฟิร์นที่ตอนนี้เปิดกล้องถ่ายละครถึง2เรื่อง ทำให้ไม่มีเวลาเจอกัน ส่วนใหญ่ก็โทรคุยกันตลอด ด้วยความเป็นเพื่อนกันมาก่อน มีอะไรก็จะคุยกันตรงๆเลยไม่ค่อยงอนกัน